สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามวันนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องหลงเหลงพี่น้องมื้อนี้โอ้มาเบิ่งปรากฏการณ์ตลาดนัดบ้านหนองแกพี่น้องครั้งแรกที่บ้านสว่างวัวงามเฮาพบพ้อจังซี่เนาะพี่น้องเนาะหลงเหลงแฮง ปัจจัยเพิ่นว่าเกิดได้สองอย่างคือหนึ่ง ชาวนาเฮาเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเฮาขายข้าวได้เงิน ก็บ่จำเป็นต้องใช้เงินเออนะพี่น้องเพราะว่ามีเงินขายข้าวก็มีหม่องเลี้ยงนำนะพี่น้องเกี่ยวข้าวออกก็มีหม่องเลี้ยงงัวหลายชะลอการขายวัวพี่น้องเนาะชะลอการขายวัววัวก็ขาดตลาดแนวนี้พี่น้องสองนายฮ้อย ค่าเกี่ยวข้าวเพิ่นว่ายากเกี่ยวข้าวบ่ไปหาซื้องัวมาขายก็เกิดเหตุการณ์จังซี่ขึ้นพี่น้องหลงเหลงเพราะฉะนั้นราคางัวมื้อนี้น่าสนใจพี่น้องสิเป็นจังไดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะไปรับชมกันแม่สาวของผู้ใดเนาะงามๆพี่น้องแม่สาวงามครับพี่น้อง แม่สาวของฮ้อยใดเนาะ แม่สาวของพ่อบ่ครับนี่
บอครับ
ของผู้ใดโอ้บ่แม่นอันแม่ลูกเนาะครับเนาะขออนุญาตถ่ายทำเปิดจังไดครับแม่ลูกนี่
ผม ว่าสามสิบห้า
สามหมื่นห้าพัน แม่บักใหญ่โค้งสร้างดีลูกสาวงามเลยพี่น้องลูกสาวใหญ่ละ สามหมื่นห้าพัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง <coughs> ขออภัยพี่น้อง ลูกสาวยาวอาหลาดต้นโตน้ำไตงามงามสีแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเนาะ ถึงหน้าถึงหลังน้ำไตเพิ่นงามครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นน้ำไตงามงามลูกสาวสวยสามสิบห้าแม่ลูกลูกงาม
แม่ทับเราสองเดือนกว่า
แม่ทับได้สองเดือนกว่าไปรุ่นเอาพี่น้องเอาไปรุ่นเอาพี่น้องแม่โค้งสร้างดีดีแม่บักใหญ่พี่น้องโค้งสร้างร้อยห้าสิบห้าบวกเบิ่งโบดเต็มพิกัดคักแม่เพิ่นเนาะ จ่ายลูกงามพี่น้องจ่ายลูกงามมาขออนุญาตเบิ่งสามสิบห้าเนาะครับเพิ่นเปิดไว้เนาะเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องอุ้ยแม่โค้งสร้างสุดยอดเลยแม่โค้งสร้างดีพี่น้องเนี่ยจ่ายลูกลูกสาวงาม สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
เก้าสองแปดเก้า
เก้าสองแปดเก้าเพิ่นมาจากไสเหรอ
ห้อยใสห้อยใส
ห้อยยังก่อน
ห้อยใส ห้อยใสจตุ
โอ้จตุเนาะจากจตุรพัฒน์พิมานขอบคุณหลายๆหมานครับผมแม่ลูกแม่ทองแล้วเด้พี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอาไปรุ่นเอาสองตัวสามหัวใจพี่น้องอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว ไปชมเบิ่งหลวงเหลงพี่น้องเนาะมื้อนี้ หลวงเหงแห้งพี่น้องเนาะ แม่สาวเพิ่นผูกไว้จักแม่นของผู้ใดงามอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องอ่ะ พามาเบิ่ง ได้มาอยู่บ่ครับมื้อนี้ โอ้แม่สาวน้อยนี่บ่เปิดจังได๋คือครับ ตัวนี้
ตัวนี้ หมื่น หมื่นสองครับเปิดไว้
หนึ่งหมื่นกับสองพันเปิดราคาเปิดเด้อพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันนั่นแม่นั่นเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้หมื่นสองห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแม่มันเนาะ แม่มันพี่น้องแม่ลูกแรกเนาะ
ครับ
ยังลูกแรกอยู่พี่น้องทายสูงร้อยสามสิบห้าบวกนี่ต้นโตเพิ่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยด้วยแม่บักใหญ่นี่พี่น้องแม่ใหญ่แล้วพี่น้อง
ซื้อเสียกันก็ได้
ซื้อใส่กันก็ได้เอาใส่กันก็ได้สองหมื่น สี่พันห้าร้อยเนาะ
ครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องถ้าเปิดใส่กันพี่น้อง
สองหมื่นสี่ห้าร้อย ต่อรองได้
ต่อรองได้เพิ่นมาแยกให้พร้อมแล้วก็ถ้าต่อรองใส่กันก็ถือแห้งต่อได้เพิ่นว่าอ่ะนี่แม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นเพิ่นแยกแล้วให้เรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าลูกสาวสวยเนาะ
ครับ
เนื้อหนังตนโตที่ดีลูกสาวเพิ่นสิบสองเอาไปต่อยอดได้สบายพี่น้องอันแม่เพิ่นพร้อมผสมแล้วเพิ่นแยกลูกให้ สิบสองห้าร้อยโอ้ราคาเนาะ
มีมีแม่ลูกพร้อมนั่นทางตั้งคม
โอ้นั่นแม่ลูกเท่าไหร่นั่นคมนั่นเท่าไหร่ฮะ
คมน้อยนั่นผมเปิดไว้หมื่นสี่พันห้าร้อย
โอ้พี่น้องหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่ขาดน้ำเลี้ยงแน่
แม่ลูกแม่ครับ ครับ
ช่วงนี้บ่ต้องกลัวย่านน้ำเลี้ยงเพราะว่าเขาเจียวออกแล้วเนาะ
ครับ
โอ้เอาไปใส่หาเอาไปใส่เฟื่องไหมพี่น้องสิบสี่ห้าร้อยเนาะ
ครับหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองตัวดิพี่น้อง โอ้แม่ลูกลูกแม่พร้อมถูกตัวนี้โคมนี่ถูกพี่น้องได้ถูกขายถูกเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ถูกถูกถูกครับ ได้มาถูกขาย ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดพี่น้องตัวนี้สิบสองตัวนี้สิบสองห้าร้อยตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมไม่ได้ขายทุกตัว
สี่พันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยที่สองตัวพี่น้อง ง่วงงามผู้ใดสนะครับนี่ ของหอยทางผุ่นบ่
ไปทางไหนบุ
โอ้บ่เพิ่นผูกไว้เนาะง่วงงามเพิ่นอยู่ได้พี่น้องตัวนี้งามงามแม่สาว ทางนี้ง่วสวยพี่น้องง่วงงามพี่น้องทางพี่ อ่ะ ของในหอยทางใดเนาะพี่น้องงามของเพิ่นพี่น้องทางพี่ แม่ลูกก็งามเดี๋ยวไปขออนุญาตเพิ่นง่วงงามได้พี่น้องทางพี่ อ่ะไปขออนุญาตของหอยทางพี่บ่พี่น้อง <coughs> แม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องของในหอยทางพี่บ่นี่ โอ้บักผูก็งามพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำนะครับผมของหอยเนาะ โต๊ะผูนี่จักบาทนี่ครับ <laughs> สีใส่กัน งัวเพิ่นบ่ เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ เพิ่นกำลังเข้าค่าย <laughs> โต๊ะผูจักบาทครับ
นั่นไหนเพื่อนแน่น่ะ สามสิบสองพะนะ
โอ้สามหมื่นสองพันผูงัวงามงัวเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันพี่น้อง สายพอดังดีเนาะ สายใดฮึ
โอ้ยจำสายหยังพอจับบ่ได้สายหยังเรา
<laughs> จักแล้วแต่ถ้าว่าพอหลอดแล้วพี่น้อง
หยังแต่ว่า
สามสิบสองท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกพี่น้องร้อยห้าสิบบวกเบื้องหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องรอพี่น้อง แต่ว่าว่าท่านเต็มมันใดขาดทำเลี้ยงแน่พี่น้องช่วงต่อไปนี่แหละมันสิเต็มเพราะว่าหญ้าหลายมองเลี้ยงหลายสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้เนาะโอ้ราคาพอต่อรองพี่น้องสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะแม่สาวหน่อยนะของของผู้ใดของเจ้าบาทครับ
แม่สาวน้อยสองหมื่น
สองหมื่นซื่อๆนี่บ่ครับ โอ้สองหมื่นซื่อๆพี่น้องตัวนี้สองหมื่นซื่อๆน้ำไตถึงหน้าถึงหลังโตยาวอับลาแต่งเขาให้เรียบร้อยพี่น้องแต่งเขาให้เรียบร้อยเลยงามสวยพี่น้องสองหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกกับแม่นบ่ครับบัดนี้ แม่ลูกเปิดจังได
แม่ลูกสาม
สามหมื่นแม่ลูกสามหมื่นพี่น้องโอ้ ลูกตัวแม่ลูกงามงามพี่น้องนะลูกเพิ่นเลี่ยมโตดีดีลูกงามพี่น้องลูกสวยสวยพี่น้องลูกสาวสวยอ่ะเลี่ยมโตจัดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องอ่าเลี่ยมโตสุดยอดเลยโอ้ลูกสาวสวยพี่น้องสามหมื่นซื่อๆแม่โค้งสร้างดีร้อยสี่ร้อยห้าสิบห้าบวกแม่เพิ่นนี่พี่น้องลูกแรก แม่ลูกแรกอยู่พี่น้องได้ลูกสาวงามงามแม่เพิ่นอ่าแม่ลูกแรกอยู่ สามหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้นั่นลูกสาวเพิ่นงามพี่น้อง สองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสองพัน อ่ะ แม่ถัดไปนวลๆแมนอยู่ป่ะครับ
เกิดของพ่อใหญ่นั่นล่ะ
ของเพิ่นคือกันป่ะ นี่แม่สาวเนาะ แม่สาวนวลๆเปิดจังไดเนาะ โอ้แม่แยกลูกมาแยแม่แยกลูกพี่น้อง แม่แยกลูกเปิดจังไดเนาะ
เปิด เปิดไว้สามหมื่น
สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นแม่แยกลูกพี่น้องตัวนี้แม่แยกลูกเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นสูงเลยพี่น้องตัวนี้สูงท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบห้าบวกเพิ่นเบิ่งพี่น้องสีออกนวลๆแน่พี่น้องแม่เป็นตาใจลูกดีแม่พันธุ์เพิ่นบ่ล่ะพี่น้องพี่เพิ่นเอามาเปิดไว้สามหมื่น สามหมื่นสอง แม่สาวสองหมื่นพ่อต่อรองอันนั้นสามหมื่นคือกันแม่ลูก
ตัวนี้ท้องพร้อมที่เสียออกแล้ว
โอ้ตัวนี้ทองนี่พี่น้องนี่สามหมื่นนี่ทองนี่พี่น้องพร้อมจะออกแล้วพี่น้องนี่เอาไปกินน้องได้เลยเพิ่นว่าโอ้งัวชุดนี้บ่ธรรมดาพี่น้องชุดใหญ่เพิ่น เพิ่นมาจากไสครับ
มาจากปทุมรัฐ
ปทุมรัฐขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
จำจะมาจำเบอร์โทรอะไรไม่ใช่สามจะมาจำเบอร์โทร
<laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ไม่ใช่สามเบอร์โทรเจ้าอีหยัง
ศูนย์เก้าสอง ห้าหกสี่ โอ้ห้าหกเจ็ด สามหกหนึ่งศูนย์เนาะ โอ้จากปทุมรัฐร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องชุดบักใหญ่งัวเพิ่นพี่น้อง โอ้บัวบานพระราชชัยตัวนั้นสามหมื่นแม่ลูกลูกแม่ ตัวผู้พอพันสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นพี่น้องอันนั้นสามหมื่นคือกันอู้ยสุดยอดขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม อ่าต่อพี่น้องงัวชุดนี้งามของเพิ่นพี่น้องงามเพิ่น อ่ะ ต้นนี้แม่สาวของผู้ใดผู้งามพี่น้องเนาะ อ่าไปหาพ่อทรายบ้านนี้ พ่อทรายจากกุซุมเอ้า มันคือจากนอนตัวนี้สีออกหมอกๆคือนอนเนาะเนาะ นะฮะพ่อทรายเบิ่ง พ่อทรายได้มาหลายตัวบ่มื้อนี้
บ่มีแต่ของน้อย
โอ้นี่ของน้อยๆนี่บักปูน้อยจักบาทครับนี่จักบาท เพิ่นเปิดไว้ผู้ โอ้เพิ่นเปิดไว้คม เท่าไหร่ก่อน
หมื่นสามคูณ
คู่นี่โอ้โคมนี่หมื่นสามพี่น้องบักปูน้อยทั้งสองตัวโคมนี่พี่น้องบักปูน้อยสายต่อยอดสายขุนล่ะพี่น้องเอาไปขุนต่อ สิบสามเพิ่นเปิดไว้บักปูน้อย พอไส้เพิ่นได้มาจากกุดชุ่ม สิบสามไร่ละเจ็ดกว่าเนาะเจ็ดห้าขั้นตีเป็นไร่แล้วไร่ละเจ็ดห้าเว้ยพอเอาไปต่อยอดพี่เออหกห้าหกห้าว่าผิดหกห้าพี่น้องไปเจ็ดห้ามันกับพันหมื่นหาเนาะอันนี้หมื่นสามตอนนี้พี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันพี่น้อง โอเคเลยผู้น้อยได้มาสองตัวเนาะ
สองตัว
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรพ่อไส้ <laughs> ขออนุญาตมาขออนุญาต
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
อย่างสองหนึ่งห้า ศูนย์ห้าสี่สี่
ศูนย์ห้าสี่สี่เนาะพ่อสายกุดชุมโอ้ยมันจำเบอร์โทรเกือบบ่ได้เอาไปซื้อหวยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สิบสามเนาะสองตัวเนาะ โคมนี่สิบสามต่อรองเอาพี่น้องหรือจะแยกก็ได้ก็ได้แต่ว่ากับตัวละหกสิบห้าแต่ว่าเอาไปน้ำกันซะเอามาน้ำกันล่ะเนาะพ่อสายเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมหูหน่อยเด้อพี่น้องเอาไปต่อยอดเอา อ่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหัวหน่อยพี่น้องมื้อนี้ หัวมาหน่อย โอ้ยพี่น้องอาเบิ่งซาโรเล่เพิ่นเพิ่นสิ ขออนุญาตลูกสะดวกบ่น้อครับผม เปิดจังไดครับ ใส่ก่อน โอ้ <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าแต่ว่างัวบ้านๆเฮาไปแต่เลี้ยงพี่น้องงัวบ้านๆเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะย่างต่อ พาพี่พาน้องเลาะชมงัวงามมีงัวงามให้เบิ่งอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นผูกไว้นี่งัวงามหลายตัวอยู่เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชม งัวหน่อยพี่น้องเนาะงัวหน่อยอ่ะพอพันธุ์ผู้ใดเนาะทางพี่พี่น้องเพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้เด้พี่น้องก็บ่ อ่าสะดวกให้ข้อมูลปานใดเนาะเพิ่นจะผูกไว้ก็เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะให้ชมกันว่ามีงัวเข้ามาบ้างแต่ว่ามื้อนี้น้อยกว่าปกติล่ะพี่น้องเนาะน้อยกว่าปกติถือว่างัวน้อยงัวว่างงัว อ่าจะ บ่แน่นคือเก่าบ่สมกับตลาดชมพูบุตรตะเก่าตลาดเพิ่นสิแน่นขนาดนี้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้โหลงเหลงนะโหลงเหลงเห็นได้ชัดเลยพี่น้องเนาะโหลงเหลงเห็นได้ชัดอ่ะ พายาง เอาให้ได้หลายที่สุดเท่าที่ในหอยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ ยางต่อเนาะพี่น้องเนาะไปทางพุ่นเนาะ เปิดจังไดเนาะครับนี่
หมื่น หมื่นสิบห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยบักผูน้อย นารอเนาะนารอได้พี่น้องนารอแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเพราะว่าเพิ่นขังคอกช่วงนี้เนาะ บ่ทันได้เกี่ยวเขาคันเกี่ยวเขาเอาไปปล่อยนี่วู้ไปตาตันดีเพราะว่าหนังเพิ่นดีพี่น้องหนังดีหน้าหนาหย่นๆอยู่เด้พี่น้องอ่ะลูกพ่อดังอยู่สายเพิ่นหน้าเพิ่นอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เขาธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติเด้พี่น้องเขาบ่ทันปงอ่ะรอได้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นดีๆลูกพ่อดังผมว่าลูกพ่อหลอดเนาะอ่าเบิ่งพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอด <laughs> โทรมาต่อรองได้อู้มันคือไปไกลแต่ป้าด งัวมันเป็นสัตว์ <laughs> อ่ะ ได้มาตัวเดียวป่ะครับ
ครับผม
อ๋อขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สี่สองห้าศูนย์
สี่สองห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งสองครับ
หนึ่งหนึ่งสองเพิ่นมาจาก
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นี่พี่น้องสิบเอ็ดท่านนี้พี่น้องนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดพี่น้องแบบกูน้อยขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นได้มาตัวเดียวมันหมานเด้อครับผมอ่ะ เมื่อหันขึ้นมาขึ้นขาดเถอะเนาะอันของผู้ใดเนาะเพิ่นเปิดผูกไว้นี่ เพิ่นผูกไว้เนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องมาเบิ่งทางพี่ ส่วนใหญ่เพิ่นจะผูกไว้เพิ่นจะไปเลาะในห้อยในห่างเพิ่นก็จะไปหาเลาะแล้วพี่น้องคนเลาะซื้อก็หลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าหัวหน่อยเพิ่นนี่พี่น้องหัวเบาบางบ้านสว่างหัวงามสิพยายามหาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมแต่ว่าก็หาลำบากอยู่พี่น้องเนาะ หาลำบากอยู่ เนี่ยห้อยเวียดเพิ่นก็มาอยู่เด้อพี่น้องห้อยเวียดเพิ่นก็มาอยู่ หนึ่งสายเหนือพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าใดเนาะใหญ่ๆเปิดจังใดครับนี่
เปิดสามสี่
สามหมื่นสี่พันใหญ่ๆพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ถ่ายสูงร้อย <laughs> เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเพิ่นว่า
ต่อรอง
เออต่อรองเอาเพิ่นเอาแน่ห้อยเวียดสนใจคันอ้วนๆแนวนี้ห้อยเวียดสนเด้พี่น้อง ห้อยเวียดเพิ่นจะสนใจสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เออพูดอะบักใหญ่เลยพี่น้องพูดอะ
เป็นตัวเลขเท่าไหร่ไม่ให้เป็นตัวเลข
หอยเวียดกำลังสนใจหอยเวียดให้รอดสาม สามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้หอยเวียดให้รอดสาม
คือเดี๋ยวปะคือเดี๋ยวคำใหญ่แท้
<laughs>
โอ้ยคำใหญ่อยู่ใส่เลย
ของเจ้าซะบ่โอ้ยสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้ว่าแต่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นโดนแล้วบ่ทันเห็นเพิ่นอ่าอิหยังกับปราบ <laughs> จอมโหดว่าปีจอมโหดว่าปีได้แม่บักใหญ่สามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้ใหญ่อีหลีได้งัวเพิ่นพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรจอมโหดเลย ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ได้มาแม่เดียวบ่
สองแม่แม่หนึ่งขายแล้ว
โอ้แม่หนึ่งขายแล้วเนาะสามสิบสี่ได้แม่บักใหญ่ของจอมโหดเพิ่นพี่น้องว่าปีปทุมเพิ่นได้มาสามสิบสี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองซ้ายเนื้อห้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นอยู่อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อจอมโหดเด้อมันหมานครับผมอ่าห้อยเวียดกำลังมักมันอ้วนถ้าอ้วนจังซี่โอเคเลยพี่น้อง ของในห้อยบ่ครับตัวนี้งามๆขออนุญาตครับผมเปิดจังได๋ครับตัวนี้ สามหมื่นเนาะแม่สาวอยู่เด้เนาะ แม่สาวอยู่เด้พี่น้องแม่สีแดงสามหมื่นต้นโตดีเด้พี่น้องน้ำไตดีแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง หัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องอุ้ยบักใหญ่เลยท้ายสูงอยู่ประมาณเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องเบิ่งแม่สาวอยู่ บ่ทันผสมเนาะ บ่ทันผสมเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเนาะสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้อุ้ยงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าแปดเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แม่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องแม่สาวบักใหญ่สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผมครับ ผู้น้อยป่ะครับนี่
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทผู้น้อยพี่น้องผู้น้อยหมื่นสี่พันห้าร้อยสายต่อยอดสายเนื้อแหละพี่น้องเนาะตัวนี้สายเนื้อหนึ่งหมื่นสี่พันกับห้าร้อยต้นโตดีเด้อพี่น้องเบื้องน้ำไตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะเฮ้ยระวังระวัง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องบักผู้น้อยแข้งขาดีพี่น้องพูดอ่ะต้นโตก็ดีอ่ะ นี่คือสาย เนื้อสายต่อยอดพี่น้องเอาไปต่อยอดต่อรองเอาเนาะหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องนี่บ่ธรรมดาไปตาต่อยอดได้สายดีอยู่เบื้องต้นโตต่อได้เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
สามศูนย์หกสอง
สามศูนย์หกสองเพิ่นมาจากไสครับ
มาจาก จตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานเฮาเนาะบักผู้น้อยสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองเพิ่นเอาไปต่อรองได้พี่น้องเอาไปต่อยอดได้ขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย สายสนิมนี่เพิ่นเปิดจังไดเนาะบักผู้น้อยตัวนี้พี่น้อง ผู้น้อยเปิดจังไดลูก
ผู้น้อยเปิดสามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะโอ้ผู้น้อยราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง ราคางัวเฮาพี่น้องเริ่มขยับแล้วพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะต่อรองได้เพิ่นว่าสีสนิมพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นยาวหลาพี่น้องเอาไปต่อยอดพี่น้องสายเนื้อสายขุนเฮาอ่ะบักผู้น้อยงามเด้อพี่น้องโอ้โบดดีคักงัวตัวนี้รอๆเขาธรรมชาติสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้มาจากไสเฮาลูก
แล้วยุ่งครับ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดโอ้ยเล็บงามครับพี่น้องสิบสามห้าร้อยโอ้งามเนาะแข้งขาดีต้นโตดีรอรอพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อลูกมันมันฝากบ้านสว่างวัวงามน้ำเด้อลูกเด้อ อ่าอย่างต่อพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรมือนี่หลงเหลงเนาะพี่น้องเนาะ หลงเหลงพอสมควรพี่น้องเนี่ยสาย เนื้อสายขุนกระไรเนาะพี่น้องบ้านสว่างวัวงามมาเสียวทุกสายแล้วพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ